ราศีสิงห์เสาร์ทับราหูสถิตในภพปัตตนิก็คือคู่รักคู่สัญญาคู่ค้านะครับคู่ความเมื่อดาวเสาร์นะครับมาสถิตในภพปัตตนินะครับสิ่งที่จะเกิดนะครับก็คือคนรักนะครับกลายเป็นบททดสอบใหญ่นะครับคู่ชีวิตอาจจะมีความลับนะครับหรือแผนการอะไรบางอย่างที่มุ่งจะทำกับเราอยู่นะครับอาจจะขอให้เรานะครับเซ็นสัญญาอะไรด่วนทันด่วนนะครับหรือว่ามีอะไรนะครับแอบซ่อนนะครับในวัตถุประสงค์ที่เขาจะทำกับเราบางอย่างนะครับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับจะระเบิดออกมาครับธุรกิจที่ควบรวมทุนกับคนอื่นนะครับอาจจะเจอเรื่องหลอกลวงครับภาพชัดนะครับที่เราจะเห็นได้แน่ๆนะครับก็คือการทำธุรกิจกับคนรักนะครับแล้วเขาแอบเปิดบัญชีลับอีกครับหรือว่าเอาตังไปใช้ในทางที่ผิดๆในทางที่ลับๆไม่บอกเรานั่นเองครับแนวทางนะครับก็คือเช็คนะครับทุกข้อตกลงที่ดีนะครับแล้วก็ระวังตัวให้ดีนะครับอย่านะครับทำเอกสารอะไรแบบว่ามั่วๆนะครับตั้งใจทำนะครับตั้งใจเช็คดีๆนะครับแล้วก็เปิดใจคุยนะครับกับหุ้นส่วนคู่ค้าต่างๆก่อนจะด่วนตัดสินใจนะครั